ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ออยแล้วก็เกม Alien versus Predator Evolution อีกเช่นเคยนะครับ ครับผมวันนี้อย่างที่บอกว่าเราจะมาเล่นกับ mission ของ Predator บ้างนะครับ ผมสาม mission ได้ด้วยกันนะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็น Alien สลับ Predator ไปเรื่อยๆ เอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะมาเริ่มเล่น Predator mission หนึ่งกันเลยครับ Predator mission หนึ่ง Proving Ground อือหือ มึงพร้อมฆ่ากูเลยใช่ไหม เฮ้ยโฆษณาไม่เอา อือหือ มึง อือหือ มึงพร้อมฆ่ากู โอเค เอเลี่ยนมา มา มึงมา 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 โอ้โหนี่ นี่ นี่ขวดหนึ่ง นี่ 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 จับ แทง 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 ตัดล่าง มึงมา มึงมา มึง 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 มา มา นี่ นี่ ควร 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 นี่ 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 มึงมา มึงมา แทง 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 นี่ ควักหัวกะโหลก ฟัน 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 นี่ นี่ จับ แทง ควักหัวกะโหลก นี่ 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 จับ เอา เขียนผิด อีเวน ฟัน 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 นี่ นี่ มา จับ แทง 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 ควักหัวกะโหลก นี่ นี่ ต่อไปมึงตาต่อตา ฟันต่อฟันกันแล้ว มาไอ Predator เออ มึงฟันแรง แรง แรง แรงมากใช่ไหมมึง แรง เออ กูตาย Predator เริ่มแรกมากูก็แพ้เลย นี่ครับ เอาละครับ เดินเข้ามาใกล้แล้ว แล้วไงต่อ อ่ะ แทง ควักหัวกัน เวเลย โอเค มา mission แรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี Predator mission สอง Predator Ship ยาน Predator ตกบนโลก มาต่อ ขณะนี้ I am Predator เข้าไป อือหืออือหือ เราอยู่ในยานของเรานะครับผม เลง ระเบิด สังเกตได้ว่าในตัว Predator ก็จะมีอาวุธประมาณ มีด หอกนี่ นี่ นี่แต่ส่วนใหญ่ ไอ้ก็ว่าจะเป็นมีดเอาล่ะเลี้ยว เลี้ยว ขึ้นไปข้างบน อืม เลี้ยวมาตรงนี้ นี่เดินเข้าไปเดินเข้าไป ไป เข้าไปใน เข้าไปในยานส่งตัวเองไปยังโลกไป mission สองก็ผ่านไปได้ด้วยดี mission สาม Crash Landing อืมอือหือ ยาน Predator ตกหรือไงเนี่ย ไปกันต่อโอเคนี่คือ mission Predator สาม mission แรก นี่ mission ที่สาม <laughs> รู้สึกว่าเราจะเจอมนุษย์แล้ว ตายไปซะเอาปืนของกูไปแดก ไอ้มึงนี่นี่นี่ นี่โอ้โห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  มาให้กูยิงนี่นี่นี่ ฟันอือตายแล้วใช่ไหม มึงไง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 มึง ไอ้มาดิมาดิมาดิยิงนี่ ยิงเฮ้ เลยโฆษณาก็ขึ้นมา เสือเกินนี่ฟันฟันตายตายตาย มึงตายมึงตายมึงตายเดี๋ยวมาตรงนี้ เดี๋ยวมาตรงนี้กระโดดอย่างนั้นเนี่ย checkpoint เลยเช็ค อะไรอะไร มึงอีกแล้วใช่ไหมมามามานี่ยิงยิงฟัน ฟันมันนี่ ควักหัวกะโหลก ตัดล่างตัดล่าง ตรงไปตรงนั้น นั้นใครใครใครโอ้โหมนุษย์มามนุษย์ ตายซะเธอ <laughs> มึงอีกมึงอีกมึงอีกตายให้หมด โอเคโอเคโอเคมึงนี่ฟันฟันฟัน มึงมามาให้กูควักหัวกะโหลกโอ้ยเลย ไม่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 นี่ฟัน มันนี่มาให้กูควักหัวกะโหลกนี่ล่อมาสังซี่โครง นี่นี่มึงด้วยมาให้กูควักนี่ตัดล่างตัดล่างมึงอีกเนี่ย แล้วเหรอมาเลง ตายซะตายซะมันนี่ให้กูควักโอ้โห เห็นเลยนี่ฟันมันนี่ให้กูโอ้ ที่เราตกไม่ได้อีกแล้วเนี่ยโอ้โห ตายซะตายซะ ฮะ อะไร ปุ่มให้เราเดินเข้าไปข้างใน ให้ กดปุ่ม แค่นี้ประตูก็เปิดโอเคแล้วก็ไปต่อ I am Predator ฉันจะฆ่าทุกสิ่งที่ขวางหน้าฉัน กระโดดเข้าไป อะไรอะไรอะไร อะไรอีกอะไรอีก มนุษย์มนุษย์มนุษย์เลงเลง ไปตายซะ ไปตายซะไปตายซะ มึงด้วยมึงด้วยไปตายซะ มึงด้วยคนไปตายซะไปตายซะขอกูฟันอีกสองทีจากนั้นก็มึงมาจับควักหัวกะโหลกนี่เรียบร้อย โอ้ยนี่เรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยให้เราลงมาทางนี้โอ้โหคลาสสิกอีกคนหนึ่งแล้วเจ๊งแม่งขอฟันสักสองสามทีมึงมานี่ควักหัวกะโหลก มันไม่ได้ฟันมันนี่ ควักหัวโอ้โหไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ถ้ากูควักหัวกะโหลกมึงไม่ได้ไปตายซะ มึงด้วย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 ไอ้มึงด้วยมึงด้วยโอเคกูยิงมึงไม่ได้นี่นี่นี่มึงอีกคนหนึ่งไปตายซะโอเค มึงฟันหน้าตาเหมือนกันโอเคมึงมามาให้กูควักหัวกะโหลกนี่ ฟันฟันฟันเหมือนนี่ ควักหัวกะโหลกนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ให้วิ่งเข้าไปมึงมึงมึงนี่มึงกูสู้มึงไม่ได้ยิง ยิง เปลี่ยนเป็นหอกมั่ง มึงต้องเอาหอกกูไปแดกนะมึงมา กูเหยียบ แทง ตัดล่างเตะอืมอืมอืม โอ้ยเรียบร้อยโอเคเข้ามาในห้อง โอ้โหเอเอเลี่ยน เอเลี่ยน วิ่งไปแล้วเอเลี่ยน Predator สาม mission แรกก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับยังไงวันนี้ก็ขอจบการ cast เกมแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบ เกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้า Alien versus Predator Evolution จะมาต่อ กับการสานต่อความ อัมปรมการของเจ้าเอเลี่ยนกับเจ้า Predator กันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ